ครับสวัสดี ผู้ติดตามครับ <laughs> ดู ลงนาตัวเองนะครับ ลึกมากนาลมครับ6 ไร่นะครับนี่บิ่งนี้จะลึกกว่าเพื่อนครับ บิ่งกลางไม่ค่อยลึกแต่ก็ หัวมุมครับนี่เมื่อกี้ ก็ลงทางนี้ครับ ครั้งที่แล้วที่ผมมาติดอยู่ตรงนี้ครับ ก็ขึ้นได้นะนี่ เราก็เปลี่ยนทางลงดูครับดู ติดไหมครับตายเพื่อติด ดู จะมา ปรับหัวนะครับ ปรับขนาด แต่เราต้องปั่นก่อนนะดูครับ <laughs> ลึก ตากว่ากินตาใจไม่กินนะ นาลมครับ ให้พ่อครับนาลม นี่มีผานปรับนาด้วยนะครับ จะเบากว่า ใบดันปกติใบดันครับไม่ใช่ผานใบดัน ผานหน้า ก็จะเบากว่าใบดันปกติครับ ทำเองครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเสริมหัวหน้าครับเสริมกันนาครับ นี่แล้วก็ ตรงนี้น่าจะ คันนานี้น่าจะดันแล้วก็ให้เป็นบิ่งเดียวกันนะ ดู ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ กลัวอยู่ครับ เพราะนาบิ่งนี้มัน นาตัวเองก็จะ ลึกกว่านาของเพื่อนเขาเนอะ ข้างล่างไม่รู้เป็นยังไงครับแต่ด้านบนก็ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ข้างล่างครับน่ากลัว แต่เรารู้แล้วว่ามันลึกตรงไหนนะครับนาของเรา ของผมเนี่ยจะลึกแค่หัวมุมนะตรงหัวมุมนะครับแล้วก็ ตรงนั้นนะครับประมาณตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้นะครับบิ่งนี้ก็ ประมาณนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็หัวมุมครับ ดูครับ เราจะเวียนขวานะครับเพราะด้านซ้ายเบรกไม่กินครับ น่าจะต้องปรับเบรกใหม่นะครับ ดูนกครับ รอยรถเกี่ยว มันเลยไม่ไอ้นั่น มันเลยไม่รู้ มันเป็นยังไงมันไม่เท่ากันเนาะ ปั่นครับปั่นออกนอกครับ แล้วด้านข้างมันจะลึกนะครับ ดูครับ เดี๋ยวก็จะ หาไลฟ์ในนี้สัก10 นาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปไลฟ์ใน Facebook นะครับ Facebook ไม่ใช่ Facebook นี่ไอ้พ่อกับน่าจะให้พ่อกับตลอดนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปกับ บิ่งข้างล่างไม่ค่อยลึกนะครับ นี่บิ่งข้างบนลึกนะครับ ข้างล่างไม่ค่อยลึกครับ ปั่นได้สบายครับข้างล่าง บางทีพ่อน่าจะให้ผมปั่นด้านล่างเพราะไม่ลึก ด้านลึกๆให้พ่อครับ ไม่ใช่ยังไง <coughs> ผมอยากถ่ายคลิป นี่ถ้ามีกาวตั้งกล้องในการสั่นได้สุดยอดเลยนะแต่ผมมือเปล่าครับ มันเลยจะสั่นๆหน่อยครับ นี่ เดี๋ยวซูม ไม่ค่อยชัดว่ะของผม ดูแบบนี้ก็แล้วกัน 10 นาทีครับประมาณ 300-400 นอน จัดไป เปลี่ยนเกียร์ครับเปลี่ยนเกียร์ ยกล้อยกล้อ4 โลครับเมื่อกี้3 โลน่าจะ หรือ1 ไงครับ น่าจะ1 ไงครับตอนนี้ ความร้อนขึ้นแล้วเลยหน้าหลวง น้ำไม่ได้ชักนะครับรอยฝนตก <laughs> มีสายหัวครับ <laughs> หน้าตัวเองทำไมมันลำบากกว่าเพื่อนครับ หน้าเพื่อนสบายสบายเลย หน้าตัวเองมันลำบากจังครับทุกคน <laughs> เหลืออีก2 บิ้งนะ นี่บิ้งแรกเลยนะยังสายหัวขนาดนี้ <laughs> บิ้งที่2จะเป็นยังไงครับ นี่ดู การทำงานของลูกชาวนากันฟ้าก็จอดครับ ตัดหญ้าวันที่15เขากันฟ้ามีคิวอยู่ เนี่ยตอนแรกพ่อว่าจะเอากันฟ้ามาปั่นโรตารี่นะเนี่ย ก็จะเอากันส้ม ดันหัวนา ผมว่าเอากันส้มปั่นดีกว่า เดี๋ยวพอปั่นโรตารี่กันฟ้าเนี่ย มันจะติด เดี๋ยวจะลากกันเหนื่อย <laughs> ติดแน่นอนครับถ้าแบบนี้แล้วก็ใส่ล้อยางด้วย ไม่มีล้อเหล็กล้อเหล็กมีครับแต่ก็เสียเวลาครับถ้าใส่ นี่ ก็เราจะตีหมักฟางไว้นะครับไม่ใช่ ตีจะตำเลยตีหมักฟางนะครับดันดิน ตีดันกั้นหัวนาครับตำกันนาใหม่แล้วก็ หมักฟางหมักซังไว้นะ ตีนาปั่นนา ถอยหลังมีจมอะครับผมบอก นะถ้าถอยหลังเก็บมุมเนี่ยฝนลงดอกครับทุกคน ตกมาปล่อยๆครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมไปไลฟ์สดใน Facebook ต่อครับ ใครดูจะดูไลฟ์สด Facebook ก็ศรายุธ คลิ้งคล้ายครับโอเคครับฝนตกแล้ว